เอาค้างเหรอ อืม อืมหายค้างยัง หายค้างยังครับ อืม อืม ปีนี้ก็ อายุสามสิบสองแล้วนะวันนี้ขออภัยทีถ้า ดูแลน้องๆใครไม่ดีหรือไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอะไรนะครับก็แต่ว่าก็พยายามทำดีที่สุดละตัวผมก็ปกติไม่ได้มีโอกาสได้ ในวันเกิดก็จะอยู่แบบพูดตรงๆเลยนะสารภาพตรงนี้นะครับปกติวันเกิดของผมเนี่ยจะอยู่แบบ เหงาเหงาเศร้าๆอยู่คนเดียวตลอดนะครับผมเพราะว่าใน ในแต่ละช่วงของวันเกิดก็จะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆนั่นแหละก็ทำให้ตัวผมเนี่ยอาจจะได้แบบว่า ต้องต้องอยู่คนเดียวบ่อยเป็นงี้ตั้งนานแล้วนะครับก็มีปีนี้ที่ ที่เราก็ลองไม่ได้ปิดกั้นเนาะให้เพื่อนๆน้องๆใครมากันสิ่งที่ความรู้สึกของผมวันนี้ก็คือ มีความสุขมากๆนะครับมีความสุขมากๆวันนี้ได้เจอคุณแม่คุณแม่มาหาตั้งแต่ตอน บ่ายๆ มี เอฟ ซี เข้ามาหาผม มากมายโดยที่ ผมผมผมไม่ไม่ไม่ขอขอนะครับไม่เอาให้เป็นเรื่องทะเลาะกันหรือใดๆนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาวันนี้มีมากมายหลายคน ที่ตัวผมทั้งรู้ก่อน และก็ไม่รู้ก่อน แต่เจตนาของทุกคนที่เข้ามาก็คือเป็นคนที่ ชอบผม รักผมเนาะในบางช่วงเวลาชอบผมช่วงเวลาก็ไม่ได้ชอบผมแต่สุดท้ายก็คือเขาอยากเอาของมาให้ผมเนาะในแต่ละอย่างผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวผมคง ไม่ได้ปฏิเสธใครได้วันนี้ก็คือเข้ามากันเยอะมากๆเข้ามากันหลายคนนะครับ ข้ามข้ามปีนี้อาจจะเป็นอะไรที่ ผมอาจจะแบบว่ามีการไม่ได้ไม่ได้แบบว่าผมผมเป็นคนพูดตรงๆนะอาจจะแบบว่า มีการเจอน้องๆน้อยลงหรือว่าเจอเพื่อนๆ เอฟ ซี แฟนๆที่รักผมเนี่ยน้อยลงนะที่จะได้ได้เข้ามาเพราะว่ามันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะผมมีความความสุขมากๆทีมงานผมมีความสุขพอเราได้เจอทุกคนนะครับได้ ได้ได้เจอพูดคุยก็มีความสุขได้ รับของที่ทุกคนตั้งใจเอามาให้ผมมีความสุขแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับผมผมก็เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้จะร้องขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน มาคุยสบายๆก่อนเล่าวันนี้ก่อนดีกว่าก็ วันนี้ได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอพี่ๆทีมงานที่เข้ามาได้เจอคุณแม่ที่เข้ามา ได้เจอเด็กๆแถวนี้ แล้วก็ได้ถ่าย ได้ถ่าย เอ็ม วี ไปแป๊บหนึ่งอืมแล้วก็ปีนี้ก็จะตั้งใจทำเพลงนะครับในห้องห้องทำเพลงเน่าๆของผม ก็หวังว่า หวังหวังว่ามันอาจจะ มีประสบความสำเร็จสักเพลงได้บ้างเนาะประสบความสำเร็จของผม ก็คือ เป็นเพลงที่ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่ปล่อยไปแล้ว ไม่ได้มีคนฟังมากมายอะไรเงี้ยนะก็หวังว่าปีนี้มันคงจะมี เพลงอะไรที่ทำแล้ว มีผลตอบรับมาบ้าง สำหรับผมการประสบความสำเร็จนะครับผมจะ ไม่พูดอะไรให้มันดูสวยหรู ด้านเพลงเนี่ยหลายคนที่เป็นนักดนตรีจะชอบพูดว่าการประสบความสำเร็จของการทำดนตรีคือการได้ทำดนตรีจนมันเสร็จไปแล้วแค่นั้นก็คือความประสบความสำเร็จแต่สำหรับผมมันไม่ใช่สำหรับตัวผมนะมันเป็นแค่คำ ปลอบใจหรืออะไรเงี้ย สำหรับผมประสบความสำเร็จคือ ของดนตรีต้องมีคนฟังเยอะระดับหนึ่งต้องมีคนรู้จักแล้วก็ที่สำคัญมันต้องสามารถ ทำให้เรา มีงานจาก จากดนตรีที่เราทำมาให้ได้ก็หวังว่าปีนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับผมยังเป็นเรื่องนึงตรงเรื่องที่ว่าเวลาผมทำงานอะไรแล้วก็ผมชอบที่เราจะจริงใจกับคนดูแล้วก็มีความสุขกับ คนดู อะไรที่เรา ต้องมานั่งโกหกหรือมัน ฝืนเราก็ไม่สามารถทำได้ ถึงอะไรมันจะน้อยเงินมันจะน้อยงานมันจะน้อยแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราได้จริงใจกับคนที่ดูเรามีความสุขกับ คนที่ติดตามเราอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในความรู้สึกของผมมากกว่าอะไรเงี้ย อืมก็ปีนี้จะพยายามทำเพลงครับพยายามทำเพลงให้ได้ ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรก็จะลองมันสักสามเดือนก่อนแล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆปีหนึ่งเพราะว่าได้รู้จักน้องๆกลุ่มทำเพลงก็มีความสุขมาก ได้รู้จักเพื่อนๆก็มีความสุขมากๆอืมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะวันนี้พูดเยอะไปหน่อย ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาวันนี้มากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ ที่ดูวันนี้ <laughs> อ้ายจินนี่ จินนี่ อืมคิดถึงคิดถึงจินนี่นะครับ มีน้องๆอีกหลายคนเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน อเมริกา เดสหลายคนที่โซนอเมริกาก็เครียดกันหลายคนอยู่เพราะว่า TikTok จะมีการ อะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะก็เลยทำให้ มันเป็นช่องทางทำมาหากินของเพื่อนๆผมหลายคน บางคนก็แก้ไขปัญหาจุดนี้ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็เครียดกันไปแต่เดี๋ยวก็คงมีทางออกในเร็วๆนี้อืม คุยสบายๆบ้างก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ อ่าทอมมี่ด้วยผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ไปติดตามนะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะไปแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับทอมมี่ก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะครับจะหนึ่งปีแล้วครับที่ที่ได้ได้เจอทอมมี่ มีเพื่อนๆอีกมากมายเลยคิดถึงทุกคนจังเพราะว่าแต่ละคนที่ผมได้ได้เข้าไปร่วมสนุกร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วย มัน มี story มากมายที่แบบน่าจดจำนะครับผม รวมถึง ไม่ได้รอบนี้มันเป็นอะไรที่แปลกมาก เราไม่ได้รู้จักกันแค่นักแสดง เราไม่ได้รู้จักกันแค่ host ที่แสดงอยู่หน้าไลฟ์หรือพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่หน้าไลฟ์ เราไม่ได้รู้จัก เอฟ ซี และ เอฟ ซี ได้ มาอยู่หน้าไลฟ์กับเรา และ เอฟ ซี ได้เข้าถึงตัวพวกเรา มากกว่าสมัยก่อนมาก เป็นอะไรที่แปลกมากแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะ ไปในทางไหนนะครับผม คิดถึงโซล่ามากๆเหมือนกันนะครับโซล่าก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ผมไม่ไม่ได้นับถือเขาเป็นน้องผมนับถือเขาเป็นอาจารย์วันที่เราได้ได้ดูเขาเขาเก่งมากๆนะครับโซล่า ถ้าให้พูดชื่อก็มีเยอะมากเลย ขอบคุณทุกคนแล้วกันขอบคุณทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณ host ทุกคน ที่เราผ่านเข้ามาในชีวิตด้วยกันนะครับผมทุกคนนะครับผมย้ำว่าทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่า จะผ่านสุขทุกข์เครียดมีปัญหากันอะไรอย่างน้อยก็ขอบคุณในวันหนึ่งที่เราได้ ได้เจอกัน วันหนึ่งที่เราได้ช่วยกันให้เรามาถึง วันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ดีใจมากๆที่ได้รู้จักทุกคน ดีใจ มากๆที่ได้รู้จัก เอฟ ซี ตั้งแต่กลุ่มแรกของผมจน กลุ่มแรกที่ช่วยกันทำให้จนมีวันนี้แล้วก็มีกลุ่มต่อๆมาจนเป็นกลุ่มใหญ่จนกลุ่มใหญ่หลายคนก็กระจายหายกันไปหมดละเหลือกลับมาเป็นกลุ่มน้อยๆแต่ก็ยังเป็นกลุ่มน้อยๆที่มีกลุ่มน้อยๆที่แข็งแรงมากแล้วก็มีกลุ่มน้อยๆที่ หวั่นไหวอ่อนแอแต่ก็ตีกันทะเลาะกันแต่ว่าขอให้จุดจบมันเป็นอะไรที่ กลับมาน่ารักน่ารักกันในหลายๆอย่างอะนะ พูดพร่ำทำเพ้อของผมไปเรื่อยนะอืม ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับ เราผ่านจุดที่ จุดเนี้ยแหละ จุดวันนี้แหละที่เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน เสียสุขภาพเสียงานเสียการแต่ก็ กลับมาจน อยู่จุดที่ตอนเนี้ยเวลาตีห้าเนี่ยไม่มีใครดูแล้วนะตอนนี้น้อยมากหายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แปลกดีแปลกดี ตัวผมเองก็ยังไม่ไหวผมยังจำได้นะตอนนั้นผมทำงานหนักมาก ทำงานหนักมากเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ยังต้อง มา take care เพื่อนๆเอาใจเพื่อนๆจนถึงเช้าแล้วก็ไปทำงานไม่น่าเชื่อว่าเราผ่านกันมาได้ได้ถึงจุดนี้นะครับ อืมไม่หายอยู่กันแบบนี้แหละแค่ว่าก็ อาจมีเปลี่ยนแปลงใน หลายๆจุดบ้าง ตัวผมบอกว่าผมจะเป็นคนที่ ไม่ดีหรือเร็วขึ้นเลย พอถึงเวลาจริงมันก็ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรได้นะผมได้เจอ เอฟ ซี ของผมที่บางคนก็อายุเยอะผมก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเห็นผมในมุมที่ไม่ได้น่ารักผมก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าผมจะเป็นแบบนั้นไปทำไมนะครับสุดท้ายผมก็เป็นในตัวของผมที่ผมเป็นอยู่นี่แหละที่อยู่กับเพื่อนๆอดทนขอบคุณผ่านในทุกช่วงเวลากันไปก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ด่าทำให้เราแข็งแรงขอบคุณทุกคนที่สอนสนับสนุนช่วงเวลาทุกๆอย่างนะครับก็มีความสุขมากๆอืมก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> เป็นแบบนี้แหละน่ารักน่ารักอยู่กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็น่ารักน่ารักอยู่ด้วยกันเราก็มีความสุขเราก็จะมีความสุขกันให้มากที่สุดปีนี้อาจจะไม่ได้คึกคักอะไรหน่อยนะครับก็เอาเป็นว่าตัวผมอีเวนต์ก็ต้องขอโทษผมยังไม่ได้ไปออกไหนนะครับมีหลายคนรอผมอยู่มากมายตอนนี้ให้เพื่อนๆรอบตัวไปออกอีเวนต์แล้วโดนถามมันก่อนละกัน <laughs> ก็ฝากตอบนู่นตอบนี่อะไรแต่ก็อย่าไปตอบเอาใจเลยผมมากผมไม่ได้ชอบแบบว่าให้ใครเอาใจอะไรมากมายนะครับก็เป็นน่ารักน่ารักมิตรภาพที่อยู่กับเราอืมดีใจขอบคุณเพื่อนๆนะผมจำทุกด้อมได้ด้อมไหนที่รักเราจนเกลียดเราผมก็ยังจำพวกคุณได้อยู่แล้วผมก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับหลายๆคนพวกพวกคุณด้วยก็ขอให้มีความสุขอย่าไปทะเลาะกันมากตีกันมากอืม <laughs> ครับขอบคุณมากครับมีเพื่อนบอกว่าขอให้ผมได้ทำงานเพลงให้ดีผมก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับรอผมจะปล่อยเพลงชาลีสไตล์เป็นเพลงแรกแล้วก็เพลงที่สองก็ต้องไปตามช่องของน้องฮาจองเพราะว่าก็เร่งให้ถ่าย เอ็ม วี ให้ได้อยากให้ถ่ายเพราะว่าเพลงเขาเสร็จผมทำเพลงเสร็จ master แล้วก็ส่งให้เขาเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เอามาลงใดๆของผมนะครับก็ส่งให้เลยเพราะว่าผมถือว่าเป็นมิตรภาพที่เราได้รู้จักกันผมมีความสุขที่ที่ได้ทำให้น้องๆเพื่อนๆหลายคนพี่ๆหลายคนมีความสุขมากๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมชอบผมได้เจอสิ่งที่ชอบหลายอย่างที่ได้เจอมีความสุขมากๆครับอืมได้เจอยายหลายหลายอืมรอฟังก็แล้วก็เพลงของน้องๆจินนี่ด้วยชายเย็นอีกด้วยร้องประสานประสานกันเดี๋ยวก็จะทำให้ให้ให้ดีอ้าวจินไว้แต่จินน่าจะไปแล้วนะ